หา นี่พรรคคู่แข่งเราเขาแปะโปสเตอร์แล้วเหรอ ถ่ายไว้ดีกว่า ขอโทษค่ะ นี่เมษา แกช่วยเฟยมันทำงานบ้างสิ กินอยู่ได้ เนี่ย รู้ไหม ฉันอะทำงานแล้วก็เพิ่งมาเติมพลังเนี่ย นี่เลิกทะเลาะกันเถอะ เดี๋ยวลงไปแปะโปสเตอร์กันดีกว่า ไปทางซ้ายได้เหรอ อีกนิดดีนะ ขยับอีกเหรอ เดี๋ยวนี้สภาเขาเลือกจากหน้าตากันหรือไงยะ โอ๊ย เสร็จสักที ทีนี้ก็ไปเรียนกันดีกว่า ค่อยมาเจอกันใหม่ตอนเย็นนะ โอเค ไอ้ฉันทำเสร็จหมดแล้ว หิวแล้วด้วย กลับได้ยัง กลับได้เลย เดี๋ยววันนี้ฉันอยู่เย็นเอง พวกแกกลับไปก่อน ถ้าท่านประธานว่าอย่างนั้น เราก็กลับกันเถอะ จ้าจ้า กลับบ้านกันดีๆนะ โอ้ย เสร็จงานสักที นี่ขนาดยังไม่ได้เป็นสภานะงานเยอะขนาดนี้ ฮะ อะไรวะน่ะ ใครมาเล่นอะไรเนี่ย บ้าเอ้ย เหมือน เลือดเลย ของจริงเหรอ ขอโทษนะ นี่มัน ยายเมนี่ ฮะ คาซึมะเรน ผู้เข้าแข่งขัน เบอร์หนึ่ง กำลังฆ่าเพื่อนฉัน โอ้ยแม่งเอ้ย อีเวนตะไลเอ้ย แกทำอะไรเพื่อนฉัน ฉันจะต้องรีบไปแจ้งตำรวจให้ได้ แม่งเอ้ยมาแล้ว ต้องรีบไปแล้วล่ะ น่ากลัวชะมัดเลย ทำไมโซ่จักรยานฉันมัน นี่แกพังโซ่จักรยานฉันเหรอ ว่าไงล่ะครับ คุณคู่แข่ง <laughs> ถอยไปนะ <gasps> เมษา เธอยังไม่ตาย หลังจากนั้น ฉันรีบพาเมษาไปที่สถานีตำรวจ และฉันได้บอกเรื่องทั้งหมดกับตำรวจ เมษาเจ็บหนักมาก ต้องนอนโรงพยาบาลอยู่หลายวัน แต่ที่เศร้า คือเฟยไม่สามารถตื่นมาคุยกับพวกเราได้เหมือนเดิมอีกแล้ว ฉันได้แต่หวังว่าคนเลวๆแบบนั้น คงได้รับจุดจบที่สาสม ไหนพ่อจะมาประกันตัวฉันวะ ฮะ น้ำอะไรวะเนี่ย นี่พวกตำรวจแกล้งฉันเหรอ เฮ้ย ไม่เอาแล้วครับ ผมขอโทษ ผมมันเลวเอง ผมมันไม่ดี ไปยังว่าแม่งเอ้ย ว.1 เรียกว.2 ขอยืนยัน พบผู้ต้องขังเสียชีวิตภายในห้องขัง สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ หรือทำร้ายร่างกาย